รายการพุทธแบบเซน วันนี้ คือวันที่ 11 นะครับ สิงหาคม 2564 ผม อาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังในรายการพุทธแบบเซนนะครับ รายการพุทธแบบเซนก็ยังคงเป็นเสียงอ่านจากหนังสือรหัสลับนะครับ บรรลุธรรมแบบเซน รหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนนะครับวันนี้ก็ จะเป็นการอ่าน ตอนสุดท้ายของบทที่ 11 คือตอนที่ 4 นะครับเป็นตอนจบ ชื่อว่าพุทธบริษัท ชื่อตอนที่ 11 ว่าพุทธบริษัทนะครับอ่านมาแล้ว3ตอนวันนี้ก็เป็นตอนที่ 4 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายหรือตอนจบนะครับ ก่อนอื่นก็ขอเท้าความ สักเล็กน้อยว่า ครั้งที่แล้วได้อ่านถึง การประกาศ ศาสนา การส่งพระพุทธพระสาวกนะครับ เป็นพระธรรมทูต ชุดแรกจำนวน660 องค์นะครับ ไปประกาศคำสอนตาม หมู่บ้านตำบลต่างๆนะครับในชมพูทวีปในครั้งพุทธกาลนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ จะมาพูดถึง พุทธประวัติช่วง ที่พระพุทธเจ้าได้ กล่าวถึงโอวาทปาติโมกข์มีเนื้อหาว่านะครับ ขันติคือความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า พระนิพพาน เป็นธรรมอย่างยิ่ง ผู้ทำร้ายผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบัพพชิต ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย การไม่ทำบาปทั้งสิ้นและการยังกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตของตนให้ผ่องใสนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ชาวพุทธเถรวาทกล่าวถึงพุทธประวัติที่เกี่ยวกับการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนว่า พระพุทธเจ้าทรงเริ่มต้นเผยแผ่ พระสัจธรรมตั้งแต่ในพรรษาแรก เฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้าพิมพิสารประกาศพระองค์เป็นอุบาสก พร้อมกับถวายสวนเวฬุวัน ป่าไผ่ใกล้กับกรุง ราชคฤห์นครหลวงของแคว้นมคธ ให้เป็นสังฆารามสำหรับเป็นสถานที่ประกอบกิจพุทธศาสนานะครับ ในพรรษาที่สองพระเจ้าสุทโธทนะได้ส่งกาลุ ทายี อมาตย์สหชาติผู้เป็นพระสหายสนิทของพระเจ้าชายสิทธัตถะ เพื่อมาอาราธนาหรือมา เชิญ พระพุทธเจ้ากลับไปโปรดพระญาติ ที่กรุงกบิลพัส ซึ่งพระพุทธองค์ก็เสด็จกลับตามคำอาราธนาธรรม และแสดงธรรมในโปรดพระราชบิดา ทั้งนี้ พระเจ้าสุทโธทนะได้สำเร็จโสดาบัน ต่อมาพระเจ้าสุทโธทนะก็ได้บรรลุอรหันต์หลังจากที่พระพุทธองค์แสดงโลกุตตรธรรมเรื่องไตรลักษณ์ และทรงแสดงสภาวธรรมแห่งสุญญตาและอนัตตาอย่างละเอียด กล่าวขานกันว่า ก่อนสวรรคตพระเจ้าสุทโธทนะเข้าใจสภาวธรรมแห่งสุญญตาและอนัตตาอย่างแจ่มแจ้งนะครับ นอกจากนี้พระพุทธองค์ยังทรงแสดงธรรมโปรดพระนางพิมพา อดีตพระชายา จนพระนางพิมพาสำเร็จโสดาบันเช่นเดียวกัน ทั้งนี้พระพุทธองค์ทรงบรรพชาหรือบวชสามเณรให้เจ้าชายลาหุนหรือลาหุละ พระโอรสนับเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังอุปสมบทให้เจ้าชายแห่งสากยวงศ์ อีก5พระองค์ประกอบด้วย เจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนุรุตเจ้าชายอานนท์ เจ้าชายภักคุ เจ้าชายกิมพิละ พร้อมกับเจ้าชายเทวทัตแห่งราชวงศ์โกลิตะอีกด้วย ในการต่อมาปรากฏว่าภิกษุ ผู้เป็นพระญาติของพระพุทธองค์ดังกล่าวก็บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระอรหันต์เกือบทุกรูป ยกเว้นพระอานนท์ที่เป็นเพียงพระโสดาบันเท่านั้นและพระเทวทัตซึ่งยังเป็นพระปุถุชนอยู่เช่นเดิม ทั้งนี้ตามพุทธประวัติระบุว่าพระอานนท์อุปถาก พุทธอุปถากสำเร็จเป็นพระอรหันต์หลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานไปแล้วประมาณ3 เดือนคือสำเร็จเป็นอรหันต์ในวันทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ในพรรษาที่3มีเศรษฐีหรือขบดีคนหนึ่งชื่ออนาบิณฑิกะ แห่งนคร สาวัตถี นอกจากเป็นผู้ประกาศตนเป็นอุบาสกแล้ว เศรษฐีผู้นี้ยังสร้างพระเชตวันมหาวิหารถวายแด่พระพุทธเจ้าอีกด้วย เพื่อเป็นที่ประทับและเป็นสถานที่สำหรับการเผยแผ่ธรรม นับเป็นการก่อกำเนิดวัดประจำพระองค์แห่งพระศาสดา คือวัดแห่งพุทธศาสนาแห่งแรกต่อมาอนาบิณฑกะเศรษฐีผู้นี้ ก็สำเร็จเป็นโสดาบันนะครับ เหนืออื่นใดพระนางประชาบดีโคตมี ที่เรียกว่าพระนานางนะครับ พร้อมด้วยเจ้าหญิง สากยะ500 องค์ เข้าเฝ้า ทูลขอบัพชาหรืออุปสมบทเช่นเดียวกับพระภิกษุและสามเณรซึ่งตามตำนานเล่าขานกันว่าพระพุทธเจ้าตรัสห้ามถึง3 ครั้ง ในที่สุดพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตเมื่อพระอานนท์ทูลชี้แจงแสดงเหตุผลจึงทำให้มีภิกษุณีสงฆ์ ขึ้นเป็นครั้งแรก และทำให้พุทธศาสนามีพุทธบริษัท ครบ4ประการคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ตั้งแต่บัดนั้น ในพรรษาที่14เมื่อ พระเชตวันมหาวิหารสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ และพระพุทธเจ้าได้ประทับ จำพรรษาที่วัด แห่งนี้ รวมแล้วถึง19ฤดูฝน ในพรรษาที่20หลังจากการตรัสรู้พระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาประทับจำพรรษาณ วิหารเวฬุวันและ บางพรรษาพระพุทธองค์ก็จำพรรษาที่อัมพวัน วิหารสถานที่ซึ่งหมออาชีวกะ สร้างถวาย อัมพวันนะครับ เหนืออื่นใดพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดองคุลิมาน ผู้ตกเป็นเหยื่อของเพื่อนร่วมสำนักที่ไม่หวังดี หลอกให้ถือดาบวิ่งฆ่าผู้คน ที่พบเห็น จน เพื่อที่จะฝึกวิชาความรู้ที่ตนศึกษาในที่สุดองคุลิมานมหาโจรผู้นี้ก็บรรลุ โลกุตตรธรรม ตามตำนานเล่าขานกันว่า พระองคุลิมานสำเร็จมรรคผลคือบรรลุเป็นอรหันต์ในกาลต่อมา ว่ากันว่าการที่องคุลิมานบรรลุมรรคผลในโลกุตตรธรรม เพราะเข้าใจต่อคำตรัสของพระพุทธเจ้าเพียงคำเดียวคือคำว่าหยุดคิดปรุงแต่ง หมายความว่าพระองค์ทรงขอให้องคุลิมานหยุดคิดเพ้อเจ้อว่าการฆ่าผู้อื่นเพื่อตนจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินนั่นคือจิตขององคุลิมานมีอวิชชา คือความไม่รู้หรือความหลงผิด ที่เรียกกันว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวซึ่งทันทีที่ได้ฟังคำตรัสของพระพุทธองค์ว่าหยุดคิดปรุงแต่งก็ทำให้เขาวางอาวุธ ในการฆ่าอย่างฉับพลัน ชาวพุทธเซนบางคนกล่าวว่าคำตรัสของพระพุทธองค์ที่ว่าเธอจงหยุดคิดปรุงแต่งเพ้อเจ้อคือโกอานหรือปริศนาธรรม ที่ทำให้องคุลิมานจิตลุกโพลงโพล่งอย่างฉับพลันและได้ทูลขออุปสมบทต่อพระพุทธเจ้า และสำเร็จเป็นมรรคผลเป็นพระอรหันต์ในกาลต่อมานะครับ ตลอดระยะเวลา 45 ปีหลังจากการตรัสรู้และหลังจากทรงประกาศ พระศาสนาประมาณ 45 ปีพระพุทธองค์ทรงเห็นว่าธรรมวินัย ที่พระองค์ทรงบัญญัติ นั้นลงหลักปักฐาน หรืออย่างลากลงอย่างมั่นคงดีแล้ว หมายถึงคำสอนของพระองค์สามารถแพร่หลายเพียงพอแล้ว รวมทั้งพุทธบริษัทสี่ก็พอที่จะดำรงพรหมจรรย์ ศาสโนวาทะ ของพระองค์แล้ว จึงนับเป็นการสมควรที่พระองค์จะเข้าสู่การปรินิพพาน ดังนั้นในพรรษาที่ 45 พระพุทธองค์เสด็จไปยังปาวาระเจดีย์พระพุทธองค์ประทับณปาวาเจดีย์และทรงปรงพระชนอายุสังขารคือพระองค์ทรงดำริว่าจะปรินิพพาน ในระยะเวลาอีก3 เดือน หลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปเมืองปาวาประทับณสวนมะม่วงของนายจุนทะ กัมมาลบุตร ซึ่งครั้งนั้นนายจุนทะถวายอาหารอันประณีต และหนึ่งในอาหารอันประณีตสันนิษฐานกันว่าคือเห็ดชนิดหนึ่งที่ลี่ สุกรชอบกินเรียกว่าสุกะมัทวะ แด่หมู่สงฆ์ แต่พระพุทธเจ้าโปรดให้ถวายพระองค์เพียงผู้เดียว ส่วนที่เหลือให้ขุดหลุมฝังเสียเพราะเหตุที่ว่าเห็ดชนิดนี้เป็นอาหารที่ย่อยยากและเป็นพิษสำหรับผู้บริโภคบางคน หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็จึงประกาศประชวรหรือทรงอาพาธคือประชวรลงพระโลหิตแต่ทรงข่มพระเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น แม้จะประชวรหนักใกล้ปรินิพพานแต่เมื่อ สุภัททะปริพาชก หรือสุภัททะ ปริพาชกะเข้าเฝ้าเพื่อฟังธรรม สุภัททะนี่ก็เป็นพวกพราหมณ์ฮินดูนะครับ ก็ทรงแสดงธรรมโปรด ด้วยอริยมรรคมีองค์8และทรงอุปสมบทให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ต่อมาพระสุภัททะก็บรรลุธรรมเป็นอรหันต์นับเป็นอรหันตสาวกองค์สุดท้ายที่อุปสมบทแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา หมายถึงพระภิกษุที่พระเจ้าอุปสมบทให้ด้วยพระองค์เององค์สุดท้ายคือ สุภัททะ พระพุทธเจ้าทรงตรัส สอนธรรมทั้งท้ายที่เรียกว่าปัจฉิมโอวาท แก่สาวกทั้งหลายว่า เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้วขอให้พระธรรม และพระวินัย พระธรรมวินัย เป็นศาสดาแทนพระองค์ดังคำตรัสของพระองค์ว่าดูกระภิกษุทั้งหลายณบัดนี้ เราขอเตือนพวกเธอว่าสังขารหรือสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอพึงบำเพ็ญตนให้มีเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น และพึงมีปัญญาญาณพิจารณาสรรพสิ่งตามสภาวะ ธรรมที่เป็นจริง รวมทั้งพวกเธอจงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท พึงเข้าใจว่าในวาระสุดท้ายแห่งพระชนชีพ ตามพุทธประวัติกล่าวว่าการที่พระองค์เสด็จไปยังกรุง กุสินารา เพื่อปรินิพพานนั้นเพราะพระองค์ทรงเห็นว่ากุสินาราเป็นเมืองเล็กหากปรินิพพานในเมืองใหญ่กษัตริย์ของเมืองใหญ่เหล่านั้น อาจไม่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ให้เมืองเล็กอย่างกุสินารา อีกทั้งหากเกิดการยกกองทัพมาแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุ กุสินาราย่อมแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้ทุกเมืองเพื่อไม่ให้เกิดสงครามช่วงชิงพระบรมสารีริกธาตุ หรือกระดูกของพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าทรงปรงอายุสังขารในวันเพ็ญเดือน 3 ณ ปาวารเจดีย์กรุงกุสินารา ซึ่งหลังจากนั้นประมาณ3 เดือนพระพุทธเจ้าก็เสด็จ ดับขันธ์ปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน ใต้ต้นสาละคู่ณ ปัจฉิมยาม แห่งราตรีในคืนวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6ที่เรียกว่าวันวิสาขปุรณมี เมื่อพระชนมายุ80 พรรษา หลวงปู่ดูลย์ อตุโลหรือพระราชวุฒาจารย์ กล่าวถึง ลักษณะการแห่งการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าไว้น่าสนใจยิ่ง ดังปรากฏอยู่ในหนังสือ ของหลวงปู่คือจิตคือพุทธะ ความตอนหนึ่งว่า เมื่อพระสมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงชีวิตพระพุทธศาสนา ให้ก่อเกิดเป็นชีวิตอย่างสมบูรณ์ดังพระราชประสงค์แล้ว พระองค์ก็ได้ทรงละ วิภวตัณหานั้นเสด็จสู่อนุปาทิเสถนิพพาน คือเป็นผู้หมดสิ้นทุกตัณหา เป็นผู้ดับรอบโดยลักษณะการแห่งอนุปาทิตเสถนิพพาน ของพระพุทธองค์ นั่นก็คือลำดับแรกที่เจริญญาณดิ่งสนิทเข้าไปจนถึงสัญญาเวตทิยนิโรธะ หมายความว่าเข้าไปดับลึกสุดอยู่เหนือ รูปฌาน ในวาระแรกนั้นพระองค์ไม่ได้ตรงดับขันธ์ต่างๆให้สิ้นสนิท เป็นเด็ดขาดแต่อย่างใด ยังเป็นเพียงเข้าไป ทรงกระบวนการแห่งการ สู่นิพพานหรือนิโรธ เป็นครั้งสุดท้ายแห่งชีวิต พูดง่ายๆก็คือสู่สิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างได้ทรงภาคเพียร ก่อเป็นทาง เพื่อเป็นแบบอย่างไว้ครั้งสุดท้ายเสียหน่อย ซึ่งเรียกได้ว่าสิ่งอันเกิดจากที่พระองค์ ทรงยอมให้อยู่ กับธุลีทุกข์ อันเป็นธุลีทุกข์ที่มนุษย์ธรรมดาผู้มีจิตหยาบเกินกว่าจะสัมผัสมันว่าเป็นทุกข์ นั่นแหละกระบวนการทำกระทำจิตของตนให้ถึง ซึ่งสัญญาเวทิตานิโรธนี้นั้นเป็นกระบวนการที่พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้เป็นยอดแห่งศาสดาในโลกเท่านั้น ที่ทรงค้นพบทรงนำมาตีแผ่แจ้งออกสู่สัตว์โลกเพื่อให้ปฏิบัติตาม เมื่อทรงสิ่งซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายนี้แล้ว จึงได้ถอยกลับมาสู่วาระต้นคือปฐมญาณ แล้ว ตัดสิน พระทัย สุดท้ายเสด็จดับขันธ์ต่างๆไปทีละขันธ์ในวิญญาณขันธ์แห่งชีวิตและร่างกายนั้นได้ดับไปเสียตั้งแต่ก่อนจะสู่ปฐมฌานแล้วและต้องดับสังขารขันธ์หรือสังขารธรรมขั้นแรกเสียก่อนวิญญาณขันธ์จึงได้ดับดังนั้นจึงไม่มีเชื้อใดเหลืออยู่แห่งวิญญาณขันธ์ที่หยาบนั้น พระองค์ทรงเริ่มดับสังขารขันธ์หรือสังขารธรรมขั้นสุด อีกทีหนึ่ง อันจะส่งผลให้ก่อให้เกิดวิภวตัณหา ได้ขั้นหนึ่งเสียก่อนแล้วจึงได้เลื่อนเข้าสู่ทุติยญาณ แล้วจึงดับ สัญญาขันธ์เลื่อนเข้าสู่ตติยฌานเมื่อพระองค์ทรง ดับสังขารขันธ์หรือสังขารธรรมขั้นที่สุดอีกทีก็เป็นอันเลื่อนขึ้นสู่จตุถ ฌาน คงแต่เวทนาขันธ์สุดท้ายแห่งชีวิตนั่นก็คือลักษณะการ แห่งชั้นสุดท้ายของการดับสิ้นไม่เหลือ เมื่อพระองค์ดับขันธ์ หรือสังขารธรรมใหญ่ ซึ่งเป็นสังขารสุดท้ายที่มีอยู่นั่นสิ้นแล้ว ก็มาดับเวทนาขันธ์อันเป็นจิตขันธ์หรือนามขันธ์ ที่จิตส่วน ในคือภวังคจิตเสียก่อน แล้วจึง ออกจากจตุตฌานพร้อมกับมาดับจิตขันธ์ หรือนามขันธ์สุดท้ายจริงๆของพระองค์เสียลงเพียงนั้น นี่พระองค์เข้าสู่นิพพานตรงนี้ นั่นก็คือพระองค์ ดับเวทนาขันธ์ในภาวะจิตตื่น หรือวิถีจิตอันปกติของมนุษย์ ครบพร้อมทั้งสติและสัมปชัญญะ ไม่ให้ถูกภาวะอื่นใดเข้ามาครอบงำ ให้เป็นภาวะ จงใจ ไม่ถูกวาระใดครอบอำพรางให้หลงไหลได้ทั้งสิ้น เมื่อเวทนาขันธ์สุดท้ายของพระองค์ถูกทำลายลงอย่าง สนิท จึง เป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดสิ้นแล้วซึ่งสังขารธรรมและหมดเชื้อจิตขันธ์หรือนามขันธ์ทั้งปวงใดๆ ในพระองค์ท่านดับไม่เหลือ คงทิ้งแต่รูปขันธ์อันจะมีชีวิตนั้นไม่ได้เลยไม่ได้แน่ เพราะรูปไม่ใช่ชีวิต หากสิ้นนามเสียแล้วก็คือแท่ง หรือก้อนวัตถุ หนึ่งนั้นเท่านั้นเอง นั่นแหละคือ สำลำดับฌานที่พระพุทธเจ้าได้ นำฌานจิต เข้าไปดูเป็นวิถีการดับโดยแท้ดับโดยตรงโดยพระองค์เป็นผู้ดับเองเสียด้วย คงไม่เกินเลยความจริงหากจะกล่าวว่าพระสัจธรรมหรือสภาวธรรม ที่แท้ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสรู้และนำมาสอนแก่มนุษย์ทั้งหลายนั้น ก็คือสภาวะธรรมหรือธรรมชาติแห่งกายและจิตที่สมมุติเรียกรวมว่าคือชีวิต นั่นก็คือธรรมชาติที่สมมุติว่ากายและจิต หรือรูปและนามหรือขันธ์ห้านี้ ล้วนเป็นสุญญตาหรืออนัตตาหมายถึงสิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นรูปและนามหรือกายและจิตหรือขันธ์ห้านั้นไม่มีรูปร่างไม่เป็นตัวตนไม่เป็นบุคคลไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นชีวิตและไม่เป็นการมาและการไป นี่คือธรรมชาติเดิมแท้ของมนุษย์และสรรพสัตว์สรรพสิ่งซึ่งชาวพุทธสมมุติภาวะนี้แตกต่างกันเช่นชาวพุทธเซนสมมุติเรียกว่าคือจิตหนึ่งหรือจิตพุทธะหรือพุทธภาวะหรือจิตเดิมแท้ส่วนชาวพุทธเถรวาทสมมุติว่าคือจิตว่าง หรือนิพพานซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่มีการตั้งต้นขึ้นที่การเกิดและไม่มีการสิ้นสุดลงที่การตายและเป็นแต่เพียงสมมุติว่าคือสิ่งหนึ่งเช่นสมมุติเป็นตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิตแท้จริงแล้วไม่ได้เป็นหรือเป็นอะไรทั้งสิ้น สรุปว่า จิตของผู้ใดตื่นรู้หรือมีอวิชชามีวิชาคือสมมุติว่าจิตรู้แจ้งต่อความเป็นจริง ตลอดถึงดำรงจิตอยู่ในความสงบ แห่งวาระที่ไม่มีอะไรในทุกขณะจิตผู้นั้นกำลังเดินอยู่แล้วในทางแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หมายถึงจิตของผู้นั้น พ้นจากสิ่งร้อยลัดและมีความอิสระไร้ภาวะผูกพันใดๆเป็นสภาวะจิตที่พ้นจากสิ่งสมมุติทั้งปวงสู่วิมุตติหรือสู่นิพพานอย่างฉับพลันในช่วงชีวิตปัจจุบันเอาละครับ อันว่าจบ บทที่11ตอนที่4นะครับจบลงตรงแค่นี้ เช่นเดิมนะครับหากว่าท่านผู้ใดฟังแล้ว เกิดข้อสงสัย ไม่เข้าใจนะครับ ต้องการสอบถามต้องการ ให้ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณไขข้อข้องใจของท่านเกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้อ่านให้ฟังทั้งหมดก็ติดต่อผมได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับ และ 025133279 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ